มันได้ ให้เป็นเรื่องราวบทใหม่ของชีวิตเรา
อยากฟังเรื่องอัพหรืออยากฟังเทคนิคฮะ กูว่าละ ขออนุญาตดึงมองไม่เห็นเขาบอกว่านะครับคนคน เอ่อคนล้มเหลวนะครับยอมเสียเวลาเพื่อประหยัดเงินในขณะที่คนประสบความสำเร็จยอมเสียเงินเพื่อประหยัดเวลานะผมกรศิระนิติกุลวรพัฒน์สวัสดีครับ
ทาง
นะครับก็มีผู้เปิดโอกาสนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับเภสัชกรณสิทธิพรสิริกุลตรงนี้ท่านหน่อยครับ
วันที่ดีรออยู่ปลาย
เพื่อนๆว่าจริงไหม
ล้อมรวม
เรื่องที่ผมคำคมที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าคนยังไม่ประสบความสำเร็จอะยอมเสียเขาเรียกว่าเสียเวลาเพื่อประหยัดเงิน ในขณะที่คนประสบความสำเร็จอะเขายอมเสียเงินเพื่อประหยัดเวลา ตอนได้ยินคำคมคำคมนี้นะครับก็นึกย้อนกลับไปตอน เรียนหนังสืออยู่เคยเคยเป็นเด็กมาก่อนไม่ได้เกิดมาแล้วกูแก่เลยไม่ใช่นะครับ เคยยอมประหยัดค่ารถเมล์ ผมเรียนมอกรุงเทพใช่ไหมฮะวิทยาเขตกล้วยน้ำไทยเอ่อมันต้องขึ้นรถไฟฟ้าอยู่ตรง ตรงเอกมัยแล้วมันห่างจากมอกรุงเทพประมาณสองป้ายรถเมล์ ตอนนั้นนะครับด้วยความที่เราเป็นเด็กได้ค่าขนมไม่เยอะ เรายอมเดินสองป้ายรถเมล์เพื่อประหยัดค่าสองเพื่อประหยัดค่ารถเมล์หกบาทสิบสองบาทอย่างเงี้ยแล้วรถแอร์ก็สิบสองบาท แล้วมันเดินแบบ เกือบชั่วโมง คือรู้สึกว่าแบบตอนนั้นน่ะเราเป็นเด็กเวลาเราไม่ได้ทำอะไรอ่ะนึกออกปะเราก็เลยใช้แบบอย่างสุรุ่ยสุร่าย แต่พอเราโตขึ้นมาแล้วเวลามันเรียกคืนมาได้บ้างไหมฮะไม่ได้เลยรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะเฮ้ยเราโคตรแบบเสียดายเวลาเลยรู้สึกว่าแบบณตอนนี้นะครับถ้า ถ้าอะไรก็ตามที่มันมีให้เลือกระหว่างเงินกับเวลาเราเลือกเวลาก่อนเงินเสมอ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงจุดจุดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้ว แล้วตอนนี้ มันคือช่วงใกล้สิ้นเดือนเราเหลือเวลาอยู่กี่วัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดณตอนนี้นะ ผมว่านะคุณต้องเอาเวลาเป็นตัวตั้ง ถ้าคุณไม่เอาเวลาเป็นตัวตั้งนะครับเวลาคุณทำงานเนี่ยบอกเลยนะผลลัพธ์ที่มันได้ในระยะเวลาที่มันสั้นแบบนี้ ผมว่าบางทีเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนนะตอนนี้เอาจริงนะมันจะมีแบบนี้จริงๆนะบางคนเป้าหมายก็ยังโอเค แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยโอเคละเริ่มแกว่ง เวลายิ่งเหลือน้อย ความมั่นใจในเป้าหมายที่เราตั้งไว้เริ่มน้อยลงจริงไหม มันเริ่มน้อยลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยครับก็อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องลด เป้าหมายของคุณลง แต่สิ่งที่คุณต้องทำมากขึ้นคือคุณต้องวางแผนแล้วก็เพิ่มเทคนิคของตัวเองเนี่ยให้มากขึ้นในการทำงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดต่างหากนะเพราะฉะนั้นเนื้อหาในวันนี้นะครับก็เหมาะกับช่วงนี้เลยครับว่าเป็นเคล็ดลับการทำงานนะครับในช่วงเวลาเขาเรียกว่าที่จำกัดให้บรรลุผล นะครับก็อย่างที่บอกครับ ถ้าวันนี้นะครับคุณอยากประสบความสำเร็จ ความการประสบความสำเร็จนอกจากความตั้งใจกับความขยันแล้วพอไหม คุณต้องวางแผน ถ้าคุณไม่วางแผน บางทีแรงที่คุณออกไปกับผลลัพธ์ที่คุณได้มามันไม่คุ้มกัน เพราะฉะนั้นนะครับเรามีต้นทุนที่น้อยมากๆนะตอนนี้คือเวลา จริงไหมต้องมานั่งคิดคำนวณให้ดีนะครับเพราะนั้นนะครับการไม่วางแผนนะครับคือการวางแผนไปสู่ความล้มเหลวที่ดีที่สุด บอกไว้ก่อนเลยนะครับก่อนอื่น ก่อนเริ่มเลยสิ่งสำคัญมากที่สุดณตอนนี้นะครับ ไม่ต้องถามใคร ถามหัวใจคุณเองก่อน อยากสำเร็จจริงๆไหมเดือนนี้ อยากเป็นตำแหน่งที่เราอยากเป็นจริงๆหรือเปล่าหรือ ถ้าได้ก็ดี ถ้าได้ก็ดีหรือต้องได้ครับ ว่ามีอยู่สักห้าคนอะที่มูฟเชื่อผมเหอะ จริงๆนะครับ ถ้าได้ก็ดีหรือต้องได้ ถามว่าในในชีวิตของเราเนี่ยเราเคยไหมที่เขาเรียกว่าใช้เวลาช่วงที่สั้นที่สุดแต่ได้ผลลัพธ์ที่มากที่สุดเคยมาสองครั้งในชีวิต พี วี ขึ้นนะครับ แปดหมื่น พี วี ภายในสิบวัน เดือนก่อนหน้านั้นนะผมมีทีมทีมอ่อนแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่อีกเดือนหนึ่งผมมีทีมอ่อนแสนแสนกับห้าพันได้ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราทำงานหนักมันเกิดขึ้นจากการที่เราทำงานฉลาด อีกเดือนหนึ่ง พี วี แสนห้าแสนห้าพันขึ้นเป็นสองแสนสามหมื่น มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราทำงานหนักแต่มันเกิดขึ้นจากการที่เราทำงานฉลาดก่อน ทำงานฉลาดทำงานยังไงนะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวิธีการทำงานไม่ยากเลยเราจะเปลี่ยนหนึ่งวันให้เป็นหนึ่งเดือนก็ได้ มันขึ้นอยู่กับตัวเรา เราเคยคิดไหมครับว่า อ่ะถามจริง อาทิตย์แรกของเดือน กับอาทิตย์สุดท้ายของเดือน เวลาเท่ากันไหม เจ็ดวันเท่ากันผลลัพธ์เท่ากันไหม ทำไมอ่ะ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นนะครับนี่แหละคือปัญหาไงที่เราที่เราทำให้เราเขาเรียกว่า พี วี ของเราเนี่ยไม่เติบโตแบบอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นคุณต้องรู้อย่างนี้ก่อน คุณต้องรู้อย่างนี้ก่อนจริงๆนะครับผมบอกตรงว่า มันจะช่วยทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในห้องนี้มีใครทำธุรกิจส่วนตัวบ้าง ในห้องนี้ใครทำงานประจำบ้างฮะ โอเคในในห้องนี้ใครไม่มีงานทำบ้างฮะ เฮ้ยมีคนไม่ยังไงนะ คือเราเคย ถ้าคนทำงานประจำคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าล้มเหลวในงานไม่ได้นะจริงไหม อ่าไม่งั้นจะมีคนโดนไล่ออกเหรอมีคนโดนปลดออกเหรอจริงไหม ธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันล้มเหลวในงานได้เหมือนกันไหมล้มเหลวในงานได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากบอกว่า โลกใบนี้นะครับถ้าเป็นงานอื่น ธุรกิจอื่นสำเร็จร้อยครั้งนะครับล้มครั้งเดียวคือหมดเลยนะ แต่ธุรกิจนี้แม่งแปลกมาก ล้มร้อยครั้งสำเร็จครั้งเดียวสำเร็จทั้งชีวิตนะ จริงไหม เพราะฉะนั้นคุณถามตัวเองก่อน คุณกลัวไหมถ้าเดือนนี้ทำอย่างที่ผมบอก แล้วปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างที่หวังกลัวไหม เนี่ยกลัว กลัวทำไมอ่ะในเมื่อล้มร้อยครั้งสำเร็จครั้งเดียว ถ้าคุณทำในวิธีที่ผมบอก ร้อยครั้งแล้วมันสำเร็จครั้งเดียวอ่ะแล้วมันสำเร็จไปตลอดชีวิตคุ้มหรือไม่คุ้ม กลัวทำไมอ่ะคุณลองถามตัวเองดูดีๆนะ ถ้าวันนี้คุณไม่ตัดสินใจจริงๆจังๆนะผ่านไปสามปีชีวิตคุณดีขึ้นไหม ไม่ดี ทำไมถึงไม่ดีขึ้นนึกง่ายๆย้อนกลับไปสามปีปีนี้ปีอะไร ห้าเก้าปีที่แล้วปีห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก สามปีที่แล้วห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดเราเคยไหมครับในชีวิตที่ตัดสินใจครึ่งๆกลาง เคยแล้วชีวิตเป็นยังไงผ่านมาสามปีแล้วกูก็ยังเป็นอย่างกูนี่ไง ต่อให้ย้อนกลับไปห้าปีก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วทำไมอ่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะทำไมครั้งนี้คุณจะตัดสินใจแบบทำไปเลยไม่ได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งเขาเรียกว่าเหลียวหลัง มันขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เขาเรียกว่ามันขึ้นอยู่กับตอนนี้คุณจดจ่อกับสิ่งที่คุณอยากได้แค่ไหน จริงๆเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากบอกว่า ถ้าวันนี้คุณยังตัดสินใจครึ่งกลางหลังจากนี้ไปอีกสองปีหรือสามปีคุณคิดว่าชีวิตเปลี่ยนไหม ถ้าคุณตัดสินใจครึ่งกลางนะ คุณจะเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนห้าปีจะเปลี่ยนไหมก็ไม่ แล้วไม่เบื่อเหรอ ถ้าไม่เบื่อกูจะนั่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมนั่งอยู่อย่างนี้เหรอเพราะฉะนั้นนะครับ อย่าไปคิดอะไรมาก เดี๋ยวจบจากช่วงคุณนัทเสร็จปุ๊บ after เสร็จปุ๊บกลับไปนะครับลุยเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งก่อนที่จะเริ่มต้นทำงานนะครับคุณต้องรู้จักการแบ่งรายชื่อก่อนนะครับเราต้องแบ่งรายชื่อออกมาให้ชัดผมแบ่งออกเป็นคร่าวๆนะครับคร่าวๆพอนะครับสามกลุ่มพอ กลุ่มที่หนึ่งนะครับคือผมอยากบอกว่าเราต้องเริ่มจากตัวเราก่อน เนาะผมเชื่อว่าในห้องนี้เรามีทีมงานเป็นของตัวเองละหนึ่งครับผู้บริโภค เราได้มีโอกาสแนะนำสินค้าใหม่หรือยังได้มีโอกาสบอกโปรโมชั่นใหม่ๆบ้างหรือยังสองครับคนที่อยากทำ มีไหมฮะคนที่อยากทำแต่ยังไม่ตัดสินใจมีไหม เขามีโอกาสรักษายอดหรือยัง เขารู้หรือยังว่าการรักษายอดมันคืออะไร นึกออกไหมต่อให้วันนี้นะครับเอาจริงๆนะครับเราสปอนเซอร์คนมาหนึ่งคน เราสปอนเซอร์คนมาหนึ่งคนนะแล้วเขายังไม่ทำ เป็นไปได้ไหมฮะที่เราจะสปอนเซอร์ต่อ แปลว่ามันต้องมีการ placement ลงไปไหม เพราะเราต้องทำสองสายงานถูกไหมเราต้อง place ไปสักข้างหนึ่งอยู่แล้วจริงไหมพอเรา place ไป เขารู้ไหมครับว่าเขาได้ผลประโยชน์ด้วย ถ้าเขาไม่รู้เขาจะรักษายอดไหม ไม่ถ้าเขาไม่รู้เขาจะบริโภคสินค้าไหมไม่ ไม่แน่นอนสามครับคนที่อยากสำเร็จอะเป็นพัน พี วี หรือยังเป็นไฟคอหรือยัง เคยเจอไหมฮะทีมงานที่เราคุยกันแล้วก็พี่ผมอยากประสบความสำเร็จพี่หนูอยากประสบความสำเร็จ แต่พอลงไปดูในผังองค์กรปุ๊บ ตัดสินใจสุดๆเลย สองร้อยห้าสิบ พี วี เกินสิบ พี วี ก็ไม่ได้ กูซื้อยาสีฟันกับน้ำมันรำข้าวทุกวันเลยทุกเดือนเลย แปรงจนเหงือกจากชมพูเป็นขาวอะ นึกออกไหม เพราะนั้นเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่อธิบายเขาว่าพัน พี วี อ่ะจะทำให้เขาสำเร็จได้ยังไงนะผมบอกให้นะเขาไม่มีทาง ไม่มีทางซื้อน่าแปลกไหมวันก่อนผมไปฟังพี่ติ๊กที่งานวันเดย์นะครับเราเข้าไปในห้างเราตั้งใจมาซื้อของแค่นิดเดียวเดินไปเดินมาได้ของเต็มรถจริงไหม เราไม่เคยหยิบออกด้วยซ้ำจริงไหมแต่ทำไมพอเรามาซื้อของในเลกาซี่อ่ะเกินสักนิดก็ไม่ได้ เพราะเขาไม่เข้าใจว่าเขาซื้อแล้วเขาจะได้อะไรนอกจากแค่ของ คุณได้คุยกับเขาหรือยังถ้าคุณไม่ได้คุยกับเขานะยากมากแล้วคุณเชื่อไหมมันคุ้มนะเพราะคุณคุยกับเขาครั้งเดียวเขาจะพัน พี วี ไปทั้งปีเลยนะ ได้คุยหรือยังอันเนี้ยสำคัญ สองสิ่งที่คุณต้องทำเลยนะผังองค์กร ซีเรียสเลยนะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆในห้องนี้มีใครมีเป็น upline บ้างฮะมี downline ในห้องนี้ไหมมีนะโอเค อยากรู้ว่า downline คนไหนอยากประสบความสำเร็จจริงๆนะ ให้เขาเขียนผังองค์กรของเขาให้ดูหน่อย ผมเชื่อว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขียนไม่ได้ จริงๆ เขียนไม่ได้ เรา มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเราไม่จดจ่อมันแปลว่าเราไม่ได้โฟกัสไงเราถึงจำไม่ได้ อันนี้ผมอาจจะแรงนะแต่ผมบอกเลยว่ามันจริง มันอ่ะ พี่นุกองค์กรขนาดนี้เขาจำลูกเขาได้ทุกเม็ดว่าอยู่ตรงไหนนะ แล้วเราล่ะ องค์กรตั้งขนาด จะจำมือยังไงดีวะ เพราะฉะนั้นเราต้องจำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเขียนองค์กรมาเสร็จปุ๊บนะครับคุณผมอยากให้คุณดูนะครับเวลาดูนะครับให้ดูจากจากล่างสุดขึ้นมา เนาะให้ดูจากล่างสุดขึ้นมา มีแนวคิดอย่างนี้นะ เราเรากำลังรักษาผลประโยชน์ให้ทีมงาน อย่าไปมองว่าเรากำลังจะไปไล่ยอดไปตามยอด แต่เรากำลังมองว่าวันนี้เราอะกำลังรักษาผลประโยชน์ให้ทีมงานเพราะถ้าเกิดมันเกิดยอดขึ้นมาแล้วเขาไม่รู้เขาพลาดรายได้หรือเขาพลาดการเก็บคะแนน ใครเสีย เขาหรือเราเขานะไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นเรากำลังรักษาผลประโยชน์ให้ทีมงานอยู่เพราะฉะนั้นนะครับ สอง เขียน โดยละเอียด สาม การทำงานในระยะเวลาจำกัด ผมบอกฮะเลือกใช้เครื่องมือ พยายามใช้โทรศัพท์ทำงาน คือ บางครั้งผมบอกให้นะ ยิ่งการส่งของ คือการส่งของอ่ะ ถ้าส่งแล้วต่อยอดได้ ไป ถ้าส่งแล้วต่อยอดไม่ได้ ไม่ไป แต่แต่ให้เขาสั่งของไหมให้ แต่เราบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปส่งเลทนิดนึงนะ เพราะอะไรเพราะเราต้องมีเวลาในการไปดูแลคนที่ จะ ขยายนึกออกไหมหรือต่อยอดได้นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ครับไปส่งของอ้าวคุยคุยคุยหมดเวลาไปสองชั่วโมง อัพหนึ่งเซต เวลาที่เสียไปจริงๆมันคุ้มไหมมันคุ้มนะ มันคุ้มนะแต่ตอนที่เรามีเวลาแค่นี้นึกออกไหม มันไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นนะครับคุณต้อง เขาเรียกว่าเลือกเคสที่ให้เหมาะสมกับช่วงเวลานิดนึงไม่ใช่แบบ วันหนึ่งส่งสี่เซต หมดละทั้งวันแล้วเราก็เหนื่อยกับการขับรถแต่ได้มาสี่ร้อย พี วี ถามว่าในอนาคตคุ้มไหมคุ้มแต่เดือนนี้จะมูฟไหมอะ ยังไงเพราะฉะนั้น คิดหน่อยว่าจะทำยังไงให้เกิดวอลลุ่มได้ เทคนิคอีกอย่างนะครับถ้าคุณต้องไปส่งจริงนะครับ พยายามให้เขาลองบอกว่าเฮ้ยนัดเพื่อนให้หน่อย รวมเพื่อนให้หน่อย เทคนิคนี้ใช้ได้ผลนะครับ คุณควรมีของติดรถด้วยมีชุดสมัครติดรถด้วยนี่คือสิ่งสำคัญคือเตรียมของด้วยไม่ใช่ไปถึงเสร็จปุ๊บ ไม่มีของไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาของมาส่งเสียเวลาอีกรอบไหมเสียเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับมีของติดรถมีชุดสมัครติดรถ ไปเสร็จปุ๊บถ้าต้องไปส่งจริงๆถ้ามีหนึ่งคนบอกให้เขาลองรวมๆเพื่อนให้หน่อย บอกให้ว่าเดี๋ยวไปเทสสินค้าให้เดี๋ยวไปทำหน้าให้ยิ่งเดี๋ยวนี้นะทีมงานผมนะถนัดมากเลยมัสคาร่า up ฉีดข้างหนึ่ง up ขึ้นข้างหนึ่งใช่ไหมมัสคาร่าปัดก็ตักขนตาคุณก็เด้งข้างหนึ่งนึกออกไหม ถ้ามึงไม่ซื้อมึงก็เด้งอยู่ข้างเดียวนึกออกไหม อย่างเงี้ยอ้าวแล้ว มันเห็นผลเลยทันทีไหมแล้วผู้หญิงนะพอวันนั้นไปจัดเฮามันไม่ได้คุยหาอะไรเลยปัดแต่มัสคาร่ากันทั้งเฮาเลย คือมันตื่นเต้นกับไอการที่แบบว่าแม่งด้ามแม่งหมุนแล้วยืดหดได้อะ แม่งมหัศจรรย์มากกูก็ไม่รู้มันก็หมุนก็สนุกเหมือนกันนะนึกออกไหมฮะก็ใช้โทรศัพท์ทำงานนะครับใช้เวลาให้คุ้มที่สุดนะครับ อ่ะโอเคทีนี้ พอเมื่อกี้เราแบ่งผู้บริโภคเรา เขียนผังองค์กร เราเลือกใช้เครื่องมือให้คุ้มค่าเวลาที่สุด แล้วในการคุยแต่ละคนคุยอะไรบ้างคุยยังไงบ้าง ผู้บริโภคนะครับผมก็จะคุยไม่ยากนะผมก็จะคุยแบบนี้นะครับหนึ่งผมมาโทรแจ้งก่อน สินค้าใหม่ มีโปรอะไรบ้าง คิดอย่างนี้เสมอนะครับ อย่าคิดว่าเราจะไปขายเพื่อไปเอา พี วี ให้คิดว่าเรากำลังรักษาผลประโยชน์เขา เพราะถ้าเขาไม่รู้อ่ะเอาจริงๆ เคยเจอไหม เราไม่ได้บอกเขาเราลืมบอกเขาแล้วพอเขามารู้ทีหลังเขาโทษใคร สวยไหมสวย ซื้อไม่ซื้อไม่รู้กูบอกหมด บอกไว้ก่อนแต่ถ้าคุณไม่ list รายชื่อคุณไม่เขียนผังองค์กร จะบอกได้ไหมบอกไม่ได้เพราะเราไม่รู้เลยไง เพราะฉะนั้นครับหนึ่งแจ้งสินค้าแจ้งโปรโมชั่นสองติดตามด้วยสินค้าเก่าหมดหรือยัง สินค้าเก่าหมดหรือยังนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับแจ้งทุกคนในองค์กรเลยนะครับทั้งสายเลือดหรือไม่ใช่สายเลือดก็ตาม คือบางครั้ง บางทีสายเลือดเรา เขาอาจจะไม่ขยับ แต่เราก็ไม่เคยคืออีกอย่างนะ คุณควรพยายามเขาเรียกว่าขอเบอร์หรือ รายชื่อหรือเบอร์โทรศัพท์ของคนในองค์กรของคุณน่ะพยายามมีให้เยอะๆถ้าวันนี้คุณไม่เขียนผังองค์กรคุณจะรู้ไหมว่าคนนี้คือใคร ผมเคยเจอผมก็เป็นนะพอเขียนผังองค์กรคนนี้คือใครอ่ะไม่รู้จักโทรหาโทรหา downline คนนี้ใครอ่ะพี่อ๋อแล้วเขาเป็นยังไงบ้างใช้อะไรอยู่ อ๋อพี่ผมขอเบอร์ได้ไหมผมขอไลน์ได้ไหม นึกออกไหม ไม่งั้นผมก็จะบอก downline ผมว่าไม่งั้นพี่ลองไปตามเขาดูนะผมว่าสินค้าเขาน่าจะหมดแล้วแหละหรือไปแจ้งโปรหรือยังช่วย downline เตือนได้ไหมช่วยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ คือคุณควรดูให้หมดโดยละเอียดจริงๆอย่ามองแต่ว่าไม่ใช่สายเลือดเรากูก็ไม่ดู upline เพจมาก็เดี๋ยว upline ตามเอง เป็น double follow ได้ไหม triple follow ก็ได้นึกออกไหม อ่ะอย่างเงี้ยถึงพี่กิฟต์อย่างเงี้ยเขาประทับใจเพราะอะไรเพราะถูกติดตามโดยนัดดีอ่ะแล้วจะรู้สึกว่ามันคือครอบครัวมากกว่าแค่ธุรกิจนึกออกไหม เนี่ยเห็นไหม มีมันเนี่ยนะ นะครับเพราะทุก พี วี มีความสำคัญประโยคเด็ดที่ใช้พูดนะครับพูดแบบนี้ ประโยคทองคำเลย อ่ะตอนนั้นผมสมมุติผม ใครดีอะพี่นกก็ได้เนอะ พี่นกเป็นยังไงบ้างคุยคุยเสร็จปุ๊บเออเนี่ย small talk สักนิดนึง ถามเลยครับพี่เอาอะไรเพิ่มไหมพอดีผมกำลังจะเข้าไปใน shop พอดีเลยเนี่ยจะฝากซื้ออะไรไหม คือพูดแค่นี้แหละ เวลาเราดูแลทีมงานดีๆเวลาดูแลผู้บริโภคดีๆบางทีเขาสั่งซื้อของทั้งๆที่ไม่หมดเพราะอะไร เดี๋ยวนี้เราไม่ได้แข่งขันกันคุณภาพแข่งไหมแข่ง แต่โลกโลกใบนี้มันแคบลงเพราะมันมีเขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ต การที่สินค้าคุณภาพเท่าเทียมกันเป็นไปได้ไหมได้ กำไรเดี๋ยวนี้มันก็บางเฉียบจนมันแข่งกันเรื่องราคาแทบไม่ได้จริงไหมแข่งเรื่องอะไร service ไหม การดูแลไหมเพราะถ้าเกิดคุณดูแลดีบางทีนะเราโทรไปอย่างเงี้ยเชื่อไหมได้ค่าโทรศัพท์โดยการที่เขาอะรู้สึกว่าแบบเออเออปอมันก็ยังเหลืออยู่นะแต่ว่าไหนๆพอเข้าฝากปอซื้อเลยแล้วกัน แล้วเวลาเราไปส่งเขาเราติดตามเขาได้อีกไหมได้ นึกออกไหมไปขยายฝันเพิ่มได้ไหมได้ เนี่ยใช้เทคนิคเนี่ยพูดทุกสาย ผมว่าได้มา สามพัน ห้าพัน พี วี ได้แน่ๆถ้าคุณมีองค์กรขนาดใหญ่นะนึกออกไหมถ้าคุณมี downline นะได้แน่ๆนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการโทรแจ้งนะครับกับกับผู้บริโภค สอง กลุ่มคนที่อาจเกิดรายได้นะครับ กลุ่มคนที่อาจเกิดรายได้ คุยยังไงคุยเรื่องอะไรอย่างแรกเลยนะครับ <coughs> พอเราติดตามผู้บริโภค พี วี เกิดไหม บางคนนะ ติดตามผู้บริโภคเสร็จปุ๊บผู้บริโภคบางคนไม่เอา พี วี นึกออกไหม เราก็ไม่มีที่จะใส่นึกออกไหม คุณลองดูนะคือผมมองว่าวันนี้ถ้าเขาซื้ออะไรอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ คือบางทีคุณก็ต้องใส่ตามนั้นอ่ะนึกออกไหม พอใส่แล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าเราใส่จากปลายสายขึ้นมา พี วี มันผ่านใครบางคนไหม พอคุณติดตามดีๆอย่างสมมติเนี้ยเขาตกใจอุ้ยมีอัพมีโปรแบบนี้เหรอแบบพี่ใช้เดือนละสามขวด พี่คำนวณเลยถ้าหก หกเซตได้สองเดือนอย่างเงี้ยอ่ะ พี่ใช้เอ้ยสามเซตได้สองเดือนอย่างเงี้ย พี่อยากซื้อไว้สักสามเดือนอ่ะอ่ะกี่เซตนึกออกไหม แล้วคะแนนลงไปเสร็จปุ๊บ คะแนนมันผ่านคนข้างบนไหม มันถึงไหม มันถึงแปลว่า จะมีใครบางคนมี พี วี ผ่าน พอเขามี พี วี ผ่าน พี วี ผ่านเกิดอะไรขึ้น เขามีโอกาสเกิดอะไรได้ไหม เกิด คุณรู้ไหมบางครั้งบางทีเนี่ยนะครับการที่เราติดตามในชั้นลึก แล้วมันเกิด พี วี ขึ้นบางจุด อนึกภาพนะครับ สมมุติ A มีข้างขวาเป็น placement ข้างซ้ายมี downline อยู่คนหนึ่งซึ่งคนนี้เราก็รู้จักเราก็ไลน์ไปทักเราก็แจ้งโปรโมชั่นซึ่ง A อาจจะไม่ได้ทำแล้วนึกออกไหมแต่พอเอิญตรงเนี้ย เขาสั่งไปสมมติอ่ะมาพัน พี วี ถ้าเราไปแจ้ง A ถามจริงว่า A อยากกลับมารักษายอดไหม ก็อยาก นึกออกไหมครับ แต่บางครั้งบางทีอ่ะเราไม่ละเอียดพอเราไม่ละเอียด พี วี พวกนี้มันตกหล่น พอมันตกหล่นเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณมีองค์กรห้าสิบคน ตกหล่นคนละห้าสิบ พี วี กี่ พี วี เยอะไหมเยอะร้อย พี วี กี่ พี วี เยอะไหมเยอะ แล้วผมเชื่อนะคุณทำมาสองเดือนสามเดือนนะผมว่าคนในองค์กรคุณน่ะยี่สิบสามสิบคนมีอยู่แล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วแต่วันนี้พอเราไม่ละเอียดมันตกหล่นคุณเก็บไม่ได้ทุกเม็ด นึกออกไหม ผมเคยมีโอกาสได้ฟัง นักบริหารการเงินพูดนะเขาบอกว่าคนคนรวยนะ เขาจะซีเรียสมากเรื่องเรื่องเงินต่อให้เป็นแค่เหรียญนึกออกไหมเขาก็เห็นคุณค่า แต่ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะหนึ่ง พี วี แม่งก็โคตรคุณค่าเลยนะ ในวันที่คุณขาดอ่ะแม่งโคตรเจ็บช้ำน้ำใจสุดๆเลยนะ ไอ้ที่ฮือๆกันนี่เคยขาดใช่ไหมแม่งนิดหน่อยเองอะ นึกออกไหมแล้วมันพลาดโอกาสที่ยิ่งใหญ่ไปนึกออกไหม อ่ะตามยังไงเวลาตามนะครับบางคนเขาไม่รู้ว่าตัวเองมีรายได้เวลาผมตามนะครับผู้นำต้องละเอียดตามง่ายมากประโยชน์ทองคำผม ผมบอกเลย เวลาผมคุยเสร็จปุ๊บบอกว่ารายได้ที่เกิดขึ้นน่ะ พี่ไม่บางคนเขาบอกว่าเขาไม่อยากทำธุรกิจผมบอกว่าพี่อย่าไปซีเรียส รายได้ที่เกิดขึ้นน่ะพี่ซื้อของใช้นะ แล้วถ้าพี่ได้เงินกลับคืนมาไม่ดีหรอครับพี่ได้ส่วนลด เราเราชอบซื้อสินค้าลดราคาไหมถ้าเราเห็นมีคำว่าป้ายเซลล์รู้สึกไงโอ้ยเหมือนโน้ตพูดอะผู้หญิงอะนึกออกไหมนะครับเหมือนวิ่งอยู่ในดงดอกไม้ที่พื้นเป็นกระทะทองแดงมึงอยู่กับที่ไม่ได้นึกออกไหมแต่มันเริงร่า เพราะนั้นน่ะเราไม่เคยพูดเรื่องนี้หรือเปล่าเขาเองก็เลยไม่ได้สนใจเขาเองก็เลยไม่รู้คุณค่าผมถามจริงถ้าวันนี้คุณซื้อสินค้านะสมมุตินะ คุณซื้อสินค้าห้าร้อยบาท หรืออ่ะคุณซื้อสินค้าสมมติคุณซื้อสินค้าสักพันห้าสองพันแต่คุณได้ส่วนลดห้าร้อยบาทคุ้มไม่คุ้มคุ้ม นึกให้ดีนะคุณซื้ออัพอัพหนึ่งเซตกี่บาท หกร้อยอ่ะสมมุติซื้ออัพสักสิบเซตหนึ่งพันเท่าไหร่ หกพันหกพันสมมุตินะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันมี volume เกิดใต้เขาแล้วเขารักษายอด หกพัน แล้วเขาได้ส่วนลดกลับคืนมาอีก สองพัน ตกลงอัพเหลือชุดเท่าไหร่ สี่ร้อยนะไม่ใช่หกร้อยนะ เคยคิดเรื่องวิธีแบบนี้หรือเคยนำเสนอไหมถ้าเราไม่นำเสนอแปลว่าเรากำลังพลาดอะไรบางอย่างอยู่นี่เป็นทริคนะฮะลองทำดูคนที่อยากประสบความสำเร็จนะครับคุยยังไง คนที่อยากประสบความสำเร็จนะคุณต้องคุยก่อนคุณต้องพูดถึงความสำคัญของการเป็นเขาเรียกว่าเป็นพัน พี วี ส่วนตัวคุณจะได้สิทธิ์อะไรบ้างเน้นเรื่องการเป็น partner เน้นเรื่องการเป็น five core ถ้าเขาอยากประสบความสำเร็จจริงๆนะผมบอกตรงนะ แบบอย่างมีค่ากว่าคำสอนมหาศาล ไม่เริ่มที่เราเราจะเริ่มที่ใครจริงไหมเพราะนะครับประโยคทองคำที่ผมมักจะใช้นะครับแบบอย่างที่ดีมีค่าความสอนวันนี้ถ้าพี่อยากประสบความสำเร็จพี่ต้องเป็นคนเขาเรียกว่าทำเขาเรียกว่า ทำตัวเองให้เหมือนคนประสบความสำเร็จก่อนซึ่งคนประสบความสำเร็จทำไฟคอ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวพี่เปลี่ยนเดี๋ยวโลกรอบข้างพี่จะเปลี่ยนเองอัตโนมัติเลย ต้องเคลียร์ให้เขาเข้าใจว่าไฟคอสำคัญยังไงพันพีวีสำคัญยังไง นึกออกไหมอ่านึกภาพง่ายๆนะถ้าคือถ้าเกิดว่าเอาจริงๆนะ ถามจริงพันพีวีจริงๆเนี่ยใช้พอไหมต่อครอบครัว ไม่พอแต่บางคนบอกว่าพี่ไม่รู้ไปซื้อไปทำอะไรมันเหลือ แต่ถ้าวันนี้เรามีสินค้าอยู่ ติดตัวเราบางครั้งบางทีเราไปเจอเพื่อนไปเจอฝูง แล้วเพื่อนเกิดสนใจ ให้เลยได้ไหม ขายเลยได้ไหมได้แล้วถ้าขายเลยได้แล้วเขาเกิดประทับใจสินค้าแล้วเขาเกิดอยากทำขึ้นมาอ่ะเหมือนอย่างผมเคยฟังไวจอของเน็ตอ่ะที่สินค้าโคตรดีแล้วโคตรประทับใจอ่ะนึกออกไหมอย่างแทมมี่ที่แบบกินแล้วแบบซีดหายอ่ะ ไอ้หนึ่งขวดที่เราซื้อติดเอาไว้อ่ะ มันกลายเป็นหนึ่งองค์กรขนาดใหญ่หนึ่งเครือข่ายขนาดใหญ่ไง หนึ่งพัน พี วี มันช่วยคุณต่อยอดได้เยอะเลยนะแต่บางทีเราไม่เห็นคุณค่ามันมีอีกหลายมิติที่คุณต้องมองให้ลึกลงไปอีกว่าพัน พี วี ไม่ใช่แค่ให้คุณซื้อของพัน พี วี นึกภาพออกไหมฮะเพราะนี่คือสำคัญนะครับ เมื่อกี้กี่ข้อเทคนิค สามข้อคือหนึ่งรายชื่อสององค์กรสามใช้เครื่องมือใช่ไหมฮะแล้วก็แยกออกมาเป็นเทคนิคในการพูดสาม สามกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อีกหนึ่งอันที่เป็นเทคนิคสำคัญมาก คือคุณต้องประเมินสถานการณ์ คือแบบบ่อยและถี่ เอาง่ายๆครับ ต้องเข้าผังองค์กรทีที ดูตลอดเลย ว่าเอาจริงๆถ้าคุณรู้ได้ว่าหนึ่งร้อย พี วี ที่เกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นจากใคร คุณว่าดีหรือไม่ดี ดี คุณต้องละเอียดคือคุณต้องละเอียดคุณต้องรู้ สำคัญมากนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยนะครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกมมันเกิดพลิกได้ในช่วงวินาทีเดียวจริงไม่จริง แต่ถ้าคุณไม่ทันนึกออกไหมตัวอย่างเช่น คุณรู้ไหมว่าอัพที่ทองหล่อหมด อ่าไม่รู้ อ่าคุณไม่รู้สมมุตินะโปรโมชั่นเนี้ยมันยังไม่หมดเวลาแต่ของมันดันหมด แล้วคุณไม่ประเมินสถานการณ์คุณแจ้ง downline ช้า ใครเสียผลประโยชน์ ทั้งเขาและเรานั่นแหละ จริงไหม แล้วถ้าเกิดเขาใช้อัพขึ้นมาแล้วแม่งแบบเกิดประทับใจโคตรแม่งขายได้ทั้งหมู่บ้านนะ เสียหายไหม ไม่ใช่หลายร้อยนะหลายแสนนะ จริงไหมเพราะฉะนั้นนะครับประเมินสถานการณ์ทีๆและที่สำคัญนะครับ สำคัญมาก ก่อนนอน มันคือการประเมินครั้งใหญ่ การวางแผนล่วงหน้า ของวันรุ่งขึ้นด้วย ผมจำไม่ได้ผมอ่านหนังสืออะไรแต่เขาบอกว่าแปดนาทีที่คุณก่อนนอนอ่ะถ้าคุณแบบประเมินอะไรบางอย่างในชีวิตคุณเนี่ยมันทำให้คุณอ่ะประหยัดเวลาไปอีกแปดปีในการประสบความสำเร็จ เพราะนะครับ ขนาด การเก็บกระเป๋าถ้าพรุ่งนี้คุณจะเดินทางคุณต้องต้องเก็บกระเป๋าคืนนี้จริงไหม เก็บพรุ่งนี้เช้าทันไหมไม่ทัน แล้วคำถามทุกคืนคุณเคยวางแผนในวันรุ่งขึ้นบ้างไหมว่าคุณจะทำอะไร นึกออกไหม แต่คนประสบความสำเร็จเขาไม่วางวันเดียวเขาวางล่วงหน้าสองวันสามวัน นึกออกไหมฮะ เพราะนั้นนะครับคุณก็ต้องวางแผนเพราะการวางแผนก่อนนอนหรือการวางแผนก่อนเริ่มต้นงานมันทำให้คุณประหยัดเวลาได้อีกเยอะนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ตื่นเช้าทุกครั้งนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ควร ควร ควรเช็คให้ดี เช็คอะไร บางคน ผิดพลาดมากๆแล้วพลาดบ่อยเหลือเกินเจอทุกครั้ง ไม่ confirm เคส แล้วออกมาแล้ว เสียเวลาไหม เสียค่ารถไหม เสียอารมณ์ไหมเสีย คือ คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกเช้านะครับเราจำเป็นจะต้องเขาเรียกว่า เช็คซิว่าวันนี้แผนที่เราวางไว้เนี่ยจะเป็นอย่างที่เราคิดไหม นะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณ ไม่วางแผนนะครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมฮะ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราชัดเจนต่อเป้าหมาย เดี๋ยวคุณจะค้นพบช่องทางที่ทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้จริงๆนะครับเพราะนะครับก่อนจากกันนะครับสุดท้ายนะครับอยากจะบอกนะครับ วิธีที่จะนำเราไปสู่การเริ่มต้นที่ดีคือ ลงมือทำ นะครับ เจ้าของวอลต์ดิสนีย์เขาบอกเอาไว้ เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากบอกว่าวันนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ต่อให้วันนี้เทคนิคดี เคล็ดลับดี มีสคริปต์ให้ แต่ถ้าคุณวันนี้ มัวแต่คิดและไม่ลงมือทำสักทีนะครับ เดือนหน้าคุณก็จะเป็นแบบนี้อีก ให้เดือนหน้าผมมาสอนคุณอีก เดือนต่อไปก็จะเป็นแบบนี้อีก เพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากบอกว่า คิดไป มันก็ ไม่ค้นพบคำตอบหรอกครับ ถ้าคุณไม่เริ่มต้นออกเดินทางสักที เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อยากจะบอกว่า ชีวิตที่คิดไม่จบนะครับ เหมือนการนั่งอยู่บนเก้าอี้โยก ต่อให้คุณรู้สึกเคลื่อนไหว แต่มันไม่เคยทำให้คุณได้ไปถึงไหนเลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คง อยู่กับเราตลอดไป